ก็สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนวิธีเพิ่มผู้ติดตามหน้าโปรไฟล์บนแพลตฟอร์ม ไอ จี หรือว่า instagram ของเรานั่นเองนะครับผมจะมีวิธีขั้นตอนยังไงเข้ามารับชมรับฟังกันได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ SPESMM ไว้ใต้คลิปให้นะครับผมสำหรับใครนะครับผมที่ดูผ่านคลิปช็อตคลิป reel นะครับก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงซ้ายมือเพื่อเข้าสู่เว็บไซต์กันได้เลยนะครับสำหรับใครนะครับผมที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนหรือสมัครสมาชิกนะครับจะอยู่ขวามือด้านบนนะครับผมสมัครสมาชิก เพียงแค่กรอกชื่ออีเมล แล้วก็รหัสผ่านสองครั้งนะครับอย่าลืมติ๊กตรงช่องสี่เหลี่ยมนี้กันด้วยนะครับผมที่สำคัญเลยนะครับสำหรับใครนะครับผมที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้วนะครับผมก็สามารถลงทะเบียนในบัญชี Gmail ได้เลยครับพอลงทะเบียนอะไรจะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็กดเข้าสู่ระบบกันได้เลย หน้าต่างแรกของเว็บไซต์นะครับผมจะอยู่ที่เมนูคำสั่งซื้อใหม่นะครับส่วนด้านบนนะครับก็จะเป็นแพลตฟอร์มต่างๆนะครับให้เราไปเลือกตรงแพลตฟอร์ม ไอ จี ของเรานั่นเองนะครับผมเข้าไปที่หมวดหมู่นะครับ เพิ่มผู้ติดตามนะครับผมนี่ครับมีแบบรับประกันแล้วก็ราคาที่ถูกที่สุดด้วยนะครับผมสำหรับใครนะครับผมที่มีงบน้อยนะครับเดี๋ยวผมจะเลือกตัวเป็นตัวรับประกันแล้วกันนะครับในส่วนของบริการนะครับผมมีให้เลือกหลากหลายบริการเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเลือกเป็นตัวแรกแล้วกันนะครับก่อนสั่งซื้อนะครับผมก็อย่าลืมอ่านคำอธิบายกันด้วยนะครับผมที่สำคัญเลยนะครับในส่วนลิงก์นะครับผมให้เราไปที่หน้าโปรไฟล์ ไอ จี ของเรานั่นเองนะครับกด copy ลิงก์มาเลยนะครับแล้วก็กดวางเลย ในส่วนจำนวนนะครับผมก็คือจำนวนที่เราจะเพิ่มผู้ติดตามของเราไปนั่นเองนะครับผมผมเอาสักหนึ่งร้อยคนแล้วกันนะครับค่าใช้จ่ายเพียงแค่สิบห้าบาทเองเท่านั้นนะครับผมถือว่าถูกมากๆเลยนะครับพอตรวจสอบอะไรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็กดสั่งซื้อไปได้เลยครับอ่าก็จะขึ้นหน้าต่างเขียวๆแบบนี้นะครับผมได้รับการสั่งซื้อของคุณเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นเลขรหัสออเดอร์ของเรานะครับหรือว่าเข้าไปดูที่เมนูประวัติการสั่งซื้อได้ครับ สถานะก็ขึ้นนะครับผมว่ารอดำเนินการนะครับผมส่วนนี้ก็จะเป็นบริการที่เราเพิ่งใช้ไปนะครับตรงนี้ก็จะเป็นลิงก์หน้าโปรไฟล์ ไอ จี ของเรานั่นเองนะครับตรงนี้ก็จะเป็นค่าใช้จ่ายของเรานะครับผมสิบห้าบาทนะครับตรงนี้ก็จะเป็นปริมาณที่เราเพิ่มผู้ติดตามไปนั่นเองนะครับผมหนึ่งร้อยคนนะครับสำหรับใครนะครับผมที่ยังไม่ได้เติมเงินหรือว่ายังไม่มีเครดิตนะครับผมเข้าไปที่เมนูเติมเงินนะครับทางเว็บไซต์ก็จะมีสแกน คิว อาร์ Code นะครับผม True Money Wallet สอง Apple Wallet แล้วก็ Cryptocurrency นะครับสำหรับใครนะครับผมที่เติมเงินผ่าน คิว อาร์ Code นะครับผมจะได้รับโบนัสเพิ่มถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมมีแค่เติมเงินห้าร้อยบาทขึ้นไปนะครับสอง Apple Wallet ก็มีเหมือนกันนะครับผมได้รับโบนัสเพิ่มถึงสี่อ่าขออภัยนะผมได้รับโบนัสเพิ่มถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมเพียงแค่เติมเงิน หนึ่งพัน บาทขึ้นไปนะครับ Cryptocurrency ก็ได้รับโบนัสเพิ่มถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมเพียงแค่เติมเงิน สามพัน บาทขึ้นไปนะครับถือว่าดีมากๆเลยนะครับผมสำหรับใครนะครับผมที่มีปัญหาด้านยอดไลค์ไม่ขึ้นหรือว่าเติมเงินไม่เข้านะครับผมติดปัญหาต่างๆนะครับเข้าไปที่เมนูตัวช่วยเหลือนะครับเพียงแค่วางเลขออเดอร์ของเราลงไปเพียงข้อความหรือว่าส่งรูปภาพหาแอดมินกันได้เลยครับหรือว่าจะไลน์ตกหามือเดินวันนี้ได้ครับผมก็จะขึ้นสแกน คิว อาร์ Code มาแบบนี้นะครับแอดมินก็จะพร้อมตอบทุก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับในส่วนของเมนูบริการนะครับผมเข้ามาดูกันได้เลยนะครับมีให้เลือกเรทและราคากันเลยทีเดียวนะครับส่วนขวามือนะครับผมจะเป็นรายละเอียดของเรทราคาต่างๆนั้นๆนะครับผมนี่ครับ อ่าเข้ามาดูกันได้เลยสำหรับใครนะครับผมที่หาแพลตฟอร์มต่างๆไม่เจอนะครับให้มาเลือกตรงด้านบนสุดเลยนะครับผมตรงซ้ายมือหมวดหมู่ดีครับไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับผม TikTok นะครับ Instagram นะครับ YouTube Telegram Twitter นะครับมีให้เลือกหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะครับไอ จี ของเราก็จะมีเพิ่มยอดถูกใจโพสต์นะครับผมเพิ่มผู้ติดตามนะครับเพิ่มยอดวิวคลิปวิดีโอคลิป reel นะครับผมเพิ่มบันทึกนะครับ เพิ่มคอมเมนต์นะครับผมมีให้เลือกหลากหลายบริการเลยนะครับผมในส่วนของเมนูบริการเข้ามาดูกันได้เลยนะครับสำหรับใครนะครับผมที่สมัครสมาชิกใหม่นะครับผมก็อย่าลืมเข้ามารับของขวัญกับฟรีๆกันตรงนี้กันด้วยนะครับทางเว็บไซต์ก็จะเพิ่มยอดวิวให้กับคลิปวิดีโอ TikTok ให้กับเราฟรีๆเลยนะครับผมเพียงแค่วางลิงก์ TikTok ของเราลงไปแล้วก็เพิ่มจำนวนกันตรงนี้กันได้เลยนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะแนะนำเว็บไซต์ดีๆแบบนี้เพื่อนนะครับผมเข้าไปที่เมนูแนะนำเพื่อนนะครับทางเว็บไซต์เขาจะให้อัตราค่าคอมมิชชั่นถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมเพียงแค่กด Copy ลิงก์ของเราแล้วก็กดส่งให้เพื่อนนะครับถือว่าเป็นการสร้างรายได้เสริมอีกช่องทางหนึ่งเลยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมเดี๋ยวเราไปดูหน้าโปรไฟล์ ไอ จี ของเราเลยนะครับผมว่าผู้ติดตามของเราขึ้นหรือยังนะครับ ตอนนี้มี เจ็ดสิบสาม คนนะครับผมผมขอกด refresh หนึ่งครั้งนะครับ อ่านี่นะครับผมผู้ติดตามของเราก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม คนแล้วนะครับถือว่าเร็วๆมากๆเลยนะครับผมใช้เวลาไม่ถึง ห้า นาทีเลยนะครับสุดท้ายแล้วนะครับผมสำหรับใครนะครับผมที่สนใจเว็บปั้มไลค์เว็บปั้มเพจหรือว่าปั๊มแพลตฟอร์มต่างๆนะครับเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ SPESMM ไว้ใต้คลิปให้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับ